แล้วครับ เด็กน้อยกับสายฝนครับ เอากันแล้ว โอ้โห แล้วก็กลางสายฝนครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห โอ้โห เล่นกันใหญ่แล้วครับ โอ้โห ช็อตนี้ลงอย่างจังครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้โห ลงอีกแล้ว
มันจะไม่เป็นไม่กินเดียว
โอ้อันนี้จะเอาจักรยานไปแล้วครับ โอ้โห เอาจักรยานไปแล้วเปิดเจ็ดครับสู้เขาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ถีบลงไป ไม่โดนครับ ไม่โดนทำฟาดครับ ไม่ถูกอีก เล่นอะไรกันก็ไม่รู้เด็กน้อยพวกนี้ เออ